อ่า ตอนนี้
เออตัวนี้ล้างตัวตัวตัวเครื่องแอร์บักล้างสีเป็นแบบนี้
เดี๋ยวนี้ อ๋อนี่ล้างล้างสีใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับใช่
ได้เลยเนี่ยผมน่าจะต้องลองล้างสีนี้แหละขวดเท่าไหร่เนี่ย
อ่าร้อยเจ็ดสิบเลย
น้าซื้ออะไรครับ
คือนี่ครับน้ำยาล้างสีเนื่องจากวันก่อนไปพ่นแล้ว สีพัง <laughs> ล้างทิ้งซะสบายใจกว่า พี่มี
อยู่ที่ร้าน Hobby Toy
กาวไม่มีครับพี่
ไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับผม
ได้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 ทีนี้แหละ
อ่าวันนี้ได้อะไร ที่ Hobby Toy ได้อะไรครับ
ได้ ได้ที่ล้างสีน้องเขาแนะนำมาแล้ว
ได้ที่ล้างสี แล้วคุณยังขาดอะไรอยู่
ขาดกาวจริงประกอบรถไม่ได้
ขาดกาว อันซื้อก่อนนะ
กาวหมดครับพี่ไม่มีครับ
ได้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 
จะใส่ถุงให้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวพี่แอบดูใส่ใส่รวมนี่ก็ได้ครับไม่เป็นไรหรอก
ใส่ตรงกลาง
ได้ได้ได้ประหยัด
วันนี้เวลาเราน้อยเจออะไรซื้อเลยนะ
รักโลกรักโลก
เออ อ่าได้
พี่โอนด้วยนะโอนได้ไหมโอนได้ครับ
เอาเอาละครับ โดนไปหนึ่ง item สบายตัว
ลูกจะเข้าเรียนยังไม่มีตังค์ส่งเลยแต่ต้องมาซื้อของเล่นก่อน
อ่าสบายฮะ ให้ insert มูลค่าไหม กี่บาท ไม่บอกแล้วกันนะ
ลูกสาวไม่กลัวกลัวเมียกลัวเมียรู้
เอาละ เอาละโดนโดนไปหนึ่ง item นะฮะ จัดไป
อะไรจ๊ะ
ปัดต่อรถอะพี่อะมันเห็นเขาบอกต้องใช้ใช้กาวใช่ไหม
กาวเนี่ย
กาวซีเมนต์เนี่ยเหรอ
ใช่
อ่า
ทามิย่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สรุปคุณได้ยัง
ต่างต่างต่างกันยังไงพี่
แห้งช้าแห้งเร็ว
อ่า
อ๋อ
แนะนำว่า
แห้งเร็วดีกว่า
แห้งเร็วดีกว่า
อันเนี้ยเหรอฮะ
ค่ะ ใช่
อธิบายหน่อยคุณมาหาอะไรเนี่ย
มาหากาวครับซื้อรถไปแล้วก็คิดว่ามันเหมือนกันพา
ก็คือไม่ต้องใช้กาวเป็น snap fit ซึ่งความจริงมัน
เออก็คิดว่าใช้กรรไกรตัดเล็บต่อได้ไม่ได้ต้องมี
อ่า
กรรไกรตัดเล็บนี่ไงกรรไกรหน้าตู้ก็มี
กาวด้วย <laughs>
ค่ะซื้อซื้อร้านนี้คือจบทุกอย่าง
พี่นี่นี่ ได้ได้พี่นี่แน่นอนจริงๆ
อ่า ซื้อร้านนี้คือจบทุกอย่างนะ
กะไอ้นี่เป็นทินเนอร์ผสมสีสีนี้ขวดละเจ็ดสิบบาทถ้าคุณประกอบรถคุณไม่ทำสีก็ไม่สวย
อ่า
ใช่ไหม อันนี้กาวอันนี้เหรออันนี้แปดสิบบาทแปดสิบบาทคือแห้งช้าคือทั่วไปใช้ติดโมเดลติดกันดั้มอะไรได้หมดเลย
กาวอะไรพี่ อ๋อ อ่
อ่า
ค่ะ
า
อันนี้ก็ติดคุณใช้แห้งเร็วก็คือสามารถติดพวกกันพาแล้วที่เป็นตัวหักตัวอะไรใช้ได้หมดเลยค่ะ
ครับ
อันนี้เป็น เอ บี เอส ค่ะไปสำหรับพลาสติกที่เป็นเนื้อแข็ง
ทีม อ๋อแต่ประกอบรถแค่นี้
อ่า
ใช่ไม่รถโมเดลอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ได้ใช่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 ครับ
โอเคคุณใช้ตัวนี้ดีกว่า
สรุปโดนไหม
โดนสิครับพี่เขาแนะนำขนาดนี้แล้ว
โดน อ้าว โดนไปครับอีกหนึ่งอัน